สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมนะครับ วันที่ 6 สิงหาคม 2569มื้อนี้เซลกามาส่งมอบรถเกี่ยวนวดเก่านะครับ DC-70G PRO ครับมาตรฐานเก่า <laughs> นะครับอยู่บ้านทุ่งรวงทองนะครับ ตำบลโพธิ์อำเภอโนนคูนจังหวัดอุบลราชธานีเอ้ยจังหวัดศรีสะเกษโอ้ <laughs> สมัครกาแฟ <laughs> ครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอโนนคูนนะครับห่างจากโชว์รูมเซลกาอยู่ประมาณ 20 กิโลนะครับ ของคุณพ่อชัยรัตน์บุญเริ่มนะครับพ่อชัยรัตน์พ่อเพิ่นเป็นลูกค้าเก่าคูโบต้านะครับ ใส่โปรดาว 10% นะครับผู้นี้พอเราเยืนขายคุณ ดาว 10% 113,000 บาทนะครับ 113,000 บาทนะครับมื้อนี้พ่อเราบ่ได้ใส่เงินปานนั้นนะครับ พอเราใส่เงินรับรถอยู่ 37,000 นะครับ 37,000 บาทมาทานนะครับ ซุ่มหมู่นั้นเซลกาซอยเบิดนะครับ โอ้ มันบ่มีหยังหลายนะครับรถเกี่ยวมันบ่มีอุปกรณ์ต่อพ่วงเอาลงแล้วก็คือแล้วเลย จบ เพราะงวด โปรโมชั่นรถเกี่ยวเดือนนี้นะครับสิเป็นงวดแบ่งจ่ายมกราคมนะครับกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคมแบ่งจ่ายอยู่3งวดนะครับ3เดือนนะครับ ตอนนี้เขาเอิ้นหน้างวดแบบนาปีมีงวดย่อยนะครับ85งวด นะครับคุณพ่อเพิ่น พอเราเป็นลูกค้าเก่าคูโบต้านะครับแล้วมีแทรกเตอร์รถเกี่ยวเราก็มีเราขายออกแล้วเราเลยซื้อใหม่ <laughs> นะครับ ค่างวดคุณพ่อเพิ่นตกนะครับมกราคมจ่ายอยู่58,656 บาทนะครับ58656นะครับกุมภาพันธ์จ่ายอยู่ 97,461 บาท 97461นะครับแล้วก็มีนาคมจ่ายอยู่ 39,104 บาทนะครับ39104นะครับ จ่ายแบบนี้อยู่7ปีนะครับปีที่8มกราคมนะครับจ่าย 195,522 บาทนะครับ <laughs> งวดน้อยเนี่ยเอาไปร่วมใส่กับงวดเดือนมีนาเลยก็ได้นะครับ 39,000 กับบวก 27,000 เข้าไปนะครับได้บ่มีปัญหา นะ
เอาซ้ำโคตรเนาะ
เอาซ้ำนี่
แต่แล้วเอาบ่เอาใหญ่คือเขาติ แต่ว่าเคยขับรถใหญ่มาขับรถน้อยคือจังได๋
พอใส่รุ่นใดครับตะกี้
มันเอาของจริงเลย
ก็น้อยอยู่ ว่าปกติไปขับ 93
ไปขับในรถไง้
โอ ครับ 93คล้ายๆกัน
ขับรถไง
พวกขั้นควบคุมคือกันกับ93เบิดแล้ว
เกี่ยวครับนี่ละ ขับมานี่10กว่าปีเลย
10 กว่าปีแล้ววะ
แต่ออกรถคันแรก
โหน
แต่
โอ้คือมาไก่เสาไฟเนาะแบบนี้
เวลา
อ๋อ
เวลาออกไปอย่าเลี้ยวแห้งเด้อเจ็ด
โอ้ มาทานแห้งปลาเดียด โอ้ของแท้
แล้วเราของแถม
พุ่นครับซองรถพ่วง
หลายอยู่
<laughs> ลายแย่งครับ
โอ้ยแถมหลายๆเลยแถมหลายแถมขาด ไปจักเหล่าสีไปจักเบี้ยจักล่างตัวไหนล่าง
นี่ ครับ
ที่แล้วนั่น
สำหรับลูกค้าที่อยากได้นะครับ ลูกค้าเก่าที่เป็นลูกค้าประวัติดีครับเกรด AA พัด นะครับดาว 10% คือคุณพ่อเพิ่นได้นะครับ ลูกค้าเก่าที่เป็นประวัติ เป็นลูกค้าเก่าโรยตี้เอ้าบ่แม่นว่าประวัติบ่ดี <laughs> ส่วนลดดอกเบี้ย 0.5% นะดาว 20% นะครับ 20% ก็226,000นะครับ ใส่เงินเจ้าของอยู่แสนกว่าบาทประมาณ160,000 170,000นี่แหละนะครับ ส่วนค่างวดเดี๋ยวเซลกาเชื่อมนในเบื้องอีกเทื่อนึงนะครับโปรโมชั่นรถเกี่ยวเดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ซื้อแล้วก็สิได้จ่ายงวดมกราคม
บ่ท่อน้ำมันโซล่าเขานั่น
มกรากุมภามีนา นะครับ
เขามาแต่นเขาวัด เขาว่ามันหัวเขาว่า
<laughs> แล้วก็
ย่างทางเลยเขาว่ามันโซล่าบ่สั่นกับน้ำมันให้
รถแท็กเตอร์นะครับรถแท็กเตอร์ลูกค้าที่สนใจนะครับ
เขาว่ามันเหี่ยวแม่น้ำมันให้
ฟรีดาวนะครับ ฟรีดาวใส่โปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าได้คือกันนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับระยะเวลาก็
เอามา
มันก็จะใกล้ ใกล้ได้จ่ายค่างวดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> เพราะว่าค่างวดใหญ่งวดแรกนะครับโปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าอยู่มกราคมนะครับ งวดใหญ่กะธันวาคมนะครับ ปี69นะครับ ประมาณนี้ เอานะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับซื้อรถไปจอด
อุ้ยบักหนัก
จังสอบถามเซลกาได้นะครับ
อย่าบอกนะว่าจะต้น
ยินดีให้คำปรึกษานะครับบ่ซื้อบ่ว่านะครับโทรมาสอบถามได้
สองต้นบ่นี่
เนี่ยได้นี่
เนี่ยรู้แล้วว่าสองต้นมันไม่ขาด
เอานะครับ ประมาณนี้ละ เริ่มบอกราคาเงินสดตัวนี้อยู่1,150,000นะครับบ่ทันได้หักส่วนลด1,150,000ตัวร่องกระสอบอยู่ ล้านถ้วนนะครับ เอาจะพอกันไหมคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เซลกาน้ำเนี่ย เพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เขาสนิทตัวเราขึ้นมาได้ดอก